ดังนั้นผมว่าทุกคนมีความลำบาก ผมเองก็ลำบาก หญิงเองก็มีความลำบากฮัลโหล อะไรนะ หญิงเองก็ลำบาก ติดไฟแดงเป็นยังไงโอ้ยรู้ได้ไงล่ะ
What?
ปิดถนนว่ะลืม ไม่รู้ตอนนี้แล้วไม่รู้บ๊ายบายสวัสดีครับ
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make us dream us down in reverse. We gotta take, take, take.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมากับการรีวิวสีผมใหม่ทุยเพราะว่าคือไม่ใช่หรอกแซวตัวเองก็คือแบบว่า 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับสีผมมันไม่เหมือนกันสักคลิปแต่ว่าอันเนี้ยคือ complete look แล้วนะครับผมทำมาเพื่อจะได้สีประมาณนี้ จริงๆไม่ได้อยากได้สีนี้หรอกอยากได้สีเทาแต่ว่าหนังสีขาวไม่ไหวประซันก็เลยว่าเอาสีนี้ก็ได้นะครับผมโอเค วันนี้สิ่งที่ผมจะนำมารีวิวเป็นสิ่งที่ผมมีความตื่นเต้นอีกแล้วนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าผมรีวิวสิ่งนี้ที่ไรมีคนสนใจเยอะแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามียอดดูเยอะเนี่ยแสดงว่ามีคนที่อยากดูเยอะจริงๆนั่นแหละซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ตื่นเต้นตลอดสำหรับสิ่งนี้ครับนั่นก็คือสบู่นกแก้วครับคือนกแก้วอยู่กับเรามาแบบช้านานนะครับซึ่งตอนแรกผมเข้าใจว่าเอ้ยมันก็มีอยู่เท่าที่ผมเห็นนั่นแหละเอามารีวิวแต่พอวันนี้ผมไปร้านนึงเป็นร้านสะดวกซื้อซึ่งแบบว่าเป็นร้านค้าทั่วไปช่วงนี้ผมมีความอินกับการซื้อของจากร้านโชห่วยปกติครับที่แบบว่าบุคคลธรรมดาบุคคลโนเนมหรือคนแบบคนทั่วไปเปิดร้านอ่ะร้านแบบร้านชำอย่างเงี้ยอยากจะสนับสนุนเขานะครับผมเพราะว่าโอเคเราก็ช่วยกันทำหากินเนาะในยุคนี้ผมไปเจอว่าสบู่ของนกแก้วมีเยอะมากครับผมซึ่งสีกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมยังไม่เคยรีวิวมาก่อนนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปตามหาตามห้างไงแล้วมันก็มีอยู่แค่นั้นแต่พอไปเจอร้านสะดวกซื้ออย่างนี้ครับผมไปเจอมาเพิ่มอีกก็เลยเอามารีวิวกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มกันด้วยอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ชื่อว่าบุปผชาติครับเป็นสบู่นกแก้วที่เป็นสีแบบชมพูชมพูแดงๆซึ่งเขาบอกว่าหอมสดชื่นกว่าด้วยกลิ่นบุปผชาติเพื่อผิวที่สะอาดหอมสดชื่นติดทนนานให้คุณรู้สึกสดใสอารมณ์ดีได้ในทุกวันคือสาเหตุที่ผมชอบสบู่นกแก้วก็คือมันเค็มแรงว่ะ มันมีความเค็มแรงมันมีความเค็มเวอร์อ่านแล้วรู้สึกบันเทิงขณะที่ยังไม่ดมนะครับผมก็โอเคมาดมกันเลยว่าเป็นประมาณไหนนะครับผมซึ่ง ก้อนสบู่เป็นแบบนี้นะเฮ้ยมึงหลอกกูหรือเปล่าเนี่ยคือต้องบอกว่าผมเห็นซองมันเป็นสีประมาณนี้นะครับก็คิดว่าสีมันจะแดงกว่านี้แต่ปรากฏเปิดมานี่ครับเป็นสีชมพูแบบชมพูหวานๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นแบบนกแก้วรุ่นใหม่ๆเนาะลายสกินก็แบบนั่นแหละครับไม่ค่อยสวยนะเหมือนสมัยก่อนเรามาดมกันเลยว่ากลิ่นบุปผชาติเป็นอย่างไรครับ หอมครับ เป็นกลิ่นที่มีความแบบบุปผชาติอย่างเขาว่าแหละคือเป็นกลิ่นที่ไม่สามารถที่จะเจาะจงได้เลยว่าเป็นดอกไม้อะไรแต่มันกลิ่น floral เป็นกลิ่นดอกไม้นะครับผม เป็นกลิ่นที่มีความแบบ พูดถึงไงอ่ะมันเป็นกลิ่นที่เป็นดอกไม้สีชมพูเป็นดอกไม้สีแดงเป็นดอกไม้กลิ่นที่แบบมีความละมุนละมุนแต่ผมไม่รู้สึกถึงความเป็นดอกไม้สีขาวนะครับเป็นความแบบดอกไม้สีชมพูอ่ะ ไม่ใช่ดอกไม้สีขาวแล้วก็เป็นกลิ่นที่นวลๆละมุนแล้วก็มีกลิ่นของสบู่อย่างชัดเจนคุณเข้าใจไหมครับเวลาที่ผมรีวิวสบู่อ่ะกลิ่นที่บอกว่าเป็นสบู่อยากให้คุณเข้าใจว่ามันเป็นกลิ่นสบู่จริงๆผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่าไอ้พวกกลิ่นสบู่ original ครับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกลิ่นสบู่อย่างชัดเจน เป็นกลิ่นหอมๆนวลๆสบายๆเป็นกลิ่นสีชมพูครับผมคือดมแล้วก็ได้กลิ่นแบบสีเป็น packaging เขานะครับตัวต่อไปชื่อว่าลีลาวดีตัวนี้ผมมีความสนใจเพราะผมรู้สึกว่าพอมันชื่อว่าลีลาวดีอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความลึกลับมีความน่าสนใจมีความน่าหลงใหลนะครับผมมาดูกันว่าคำเคลมเขาว่ายังไงสำหรับนกแก้วลีลาวดีนะครับเขาบอกว่าหอมสดชื่นกว่าด้วยกลิ่นลีลาวดีเพื่อผิวที่สะอาดหอมสดชื่นติดทนนานช่วยให้คุณรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจได้ในทุกวันนะครับผมคือแบบเคมเวอร์เคมแรงนี่คือนกแก้วก็เลยว่าชอบมีความสนใจเขานะครับผมเรามาดมกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเคคือผมรู้สึกว่า packaging เขาอ่ะกับก้อนสบู่อ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าก็ไปในโทนเดียวกันแต่มีความแตกต่างเพราะว่าก้อนสบู่สีเบามากคือแบบสี packaging อ่ะเราจะหวังว่ามันจะก้อนสีแบบม่วงอะไรเงี้ยแต่พอเห็นจริงๆก็เป็นม่วงพาสเทลครับเรามาดมกันว่าเป็นประมาณไหนนะครับผม โอเคถามว่าเป็นกลิ่นลีลาวดีแบบ ถ้าจะบอกว่าเนี้ยเป็นกลิ่นของลีลาวดีนะครับลีลาวดีก็คือดอกลั่นทมเมื่อไหร่ทุกคนอันนี้เป็นลีลาวดีที่เป็นดอกสีขาวที่มีเกสรตรงกลางสีเหลืองๆครับ คือก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งไปรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมมั้งแล้วมันมีกลิ่นของดอกลีลาวดีนั่นก็คือ Versace Crystal Noir นะครับผมตัวนั้นผมบอกว่ามันเป็นกลิ่นลีลาวดีแต่ว่ามันเป็นลีลาวดีสีแดงสีแบบแดงๆสีกำๆอ่ะแต่อันเนี้ย เป็นลีลาวดีที่เป็นสีขาวแล้วเกสรสีเหลืองลีลาวดี original บ้านเราอะครับ มีความนวลมีความละมุนละมุนมีความแบบเป็นดอกไม้ขาวนะแล้วก็มีกลิ่นแป้งเด็กนวลๆอยู่ในนี้ด้วยครับไม่ใช่กลิ่นลีลาวดีที่มีความตึบจนเกินไปผมรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ได้แบบ ไม่ได้ชัดเจนขนาดที่เป็นลีลาวดีขนาดนั้นแต่ว่าก็หอมๆนวลๆดีถ้าถามว่าดมครั้งแรกเราจะรู้สึกถึงลีลาวดีไหม ผมก็รู้สึกนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ remind ได้มากมายขนาดนั้นแต่พอมันชื่อว่าลีลาวดีอ่ะก็ทำให้เราหลอกจิตเราอ่ะทำให้เราหลอกจิตว่ามันคือดอกลีลาวดีเพราะฉะนั้น เป็นลีลาวดีก็ได้ครับหอมดีนะนวลละมุนไม่ได้แสบจมูกจนเกินไปครับโอเค ตัวต่อไปนะครับผมมีชื่อว่าไม้หอมเว้ยชื่อแบบไม้หอมจริงๆชื่อมึงง่ายไปบอกว่าเขาบอกว่าเป็นไม้หอมโอเคผมไม่รู้จะจินตนาการยังไงถ้าเขาบอกว่าเป็นไม้หอมเขาบอกว่า หอมสดชื่นกว่าด้วยกลิ่นไม้หอมเพื่อผิวที่สะอาดหอมสดชื่นติดทนนานให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวากระปรี้กระเปร่าได้ในทุกวันให้เขาเคลมมาอย่างเงี้ยกลิ่นมันก็น่าจะทำให้ไปในเชิงแบบ citrus อย่างนี้ไหมแล้วก็มีความ woody อะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าเขาบอกว่าไม้หอมผมก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นของ woody ส่วนที่เขาบอกว่ากระปรี้กระเปร่าผมรู้สึกถึงความเป็น citrus นะครับผมก็มาลองดูว่าสิ่งที่ผมคิดไปกับสิ่งที่เป็นความจริงมันจะเป็นยังไงวะซันนะครับโอเค <laughs> โอ้ยนกแก้วเอ้ยคือแบบว่าเนี่ย packaging เขาใช่ไหมก้อนสบู่จริงอ่ะคือ แบบว่ามัน ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผมอยากให้สบู่มันก้อนสีเข้มกว่านี้อะไรเงี้ยเรื่องมากเนาะอะไรเงี้ยมาดมกันว่าเป็นไงครับ เอ้ยอันนี้หอม เฮ้ยอันนี้หอมแตกต่างครับ ถามว่าเป็นดอกเป็นไม้หอมขนาดนั้นผมรู้สึกว่าอันนี้มันมีความเป็นสมุนไพรเล็กๆเนาะ มีความเป็นสมุนไพรมีความเย็นๆมีความหอมๆนะครับผม ถึงขั้น citrus ไหมไม่ถึงขนาดนั้นแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายครับ หอมหอมเย็นสบายสบายอารมณ์เหมือนโปรเทคอะพูดตรงๆคนละแบรนด์กันอะพูดได้ไหมอะแต่ว่าคล้ายจริงๆนะ หอมหอมเย็นๆอะดมไปก็แบบเย็นเข้าไปในรูจมูกหน่อยนึงครับผมเอ้ยดีแต่เขาไม่ได้เคลมว่าแบบว่าเขามีทำให้รู้สึกเย็นหรือ cool นะแต่ว่า กลิ่นมันมีความหอมเย็นสบายเฮ้ยผมชอบอันนี้พูดจริงๆโอเคตัวต่อไปนะครับผมตัวสุดท้ายแล้ววาซันนะครับนั่นก็คือเขาบอกว่า เป็นสบู่นกแก้วที่ชื่อว่าคลาสสิกคูลครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าคลาสสิกคูลมันน่าจะหมายถึงว่าเป็นกลิ่นแบบ original แต่ว่ามีความเย็นเพิ่มขึ้นมานะครับก็มาลองดูว่าเป็นยังไงสำหรับสบู่พฤกษานกแก้วคลาสสิกคูลเขาบอกว่าสบู่หอมสุดเย็นพฤกษานกแก้วคลาสสิกคูลหอมเย็นสดชื่นกว่าด้วยคลาสสิกคูลเพื่อผิวที่สะอาดหอมเย็นสดชื่นติดทนนานปลุกผิวให้ตื่นสดชื่นมีชีวิตชีวามึงเคลมแรงอีกแล้วนกแก้วแรงจริงๆโอเคมาดูว่าเป็นยังไงครับ เปิดออกมานั้นโอ้เป็นอันนี้อ่ะอันนี้พอไปได้ว่าสั้น คือแบบว่าซองมันไม่ได้รุนแรงเกินอ่ะพอก้อนออกมาประมาณนี้มันก็ได้ครับเอามาดมกูว่าเป็นยังไงครับ โอเค ผมต้องบอกเลยพอเขาใช้ชื่อว่าคลาสสิกคูลผมมีความรู้สึกว่ามันจะกลิ่นไปเหมือนกับว่ากลิ่นคลาสสิกสีเขียวของเขาแต่ว่าพอมาดมจริงแล้วครับ ไม่ใช่นะ กลิ่นมีความหรูหรากลิ่นมีความดูแพง กลิ่นมีความ remind ไปถึงคลาสสิกคูลหมายถึงว่าเหมือน original ของเขาที่เป็นสีเขียวไหมใช่ครับมีความคล้ายๆแต่หรูหรากว่ามีความนุ่มนวลกว่ามีความมีระดับมากกว่ามีความทันยุคทันสมัยมากกว่า คือถ้าพูดตามตรงครับผมคลาสสิกนกแก้วสีเขียวๆนั้นอ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นที่เราได้กลิ่นมาตั้งแต่เป็นเด็กใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบดูโตเป็นผู้ใหญ่อ่ะรุ่นแม่เราแต่ว่าอันนี้เหมือนเป็น original ที่ กลายเป็นวัยรุ่นยุคนี้อะครับผม หอมละมุนแพง ดูดีครับมีความเป็นดอกไม้ขาวในความรู้สึกผมนะอันนี้หอมอันนี้ดีมากเลยนะครับผมโอเคจากที่ผมรีวิวมาทั้งหมด4กลิ่นใหม่ที่ผมไปเจอมามันก็ไม่ได้ใหม่หรอกแต่ว่าใหม่สำหรับกูนะครับผม ถ้าให้ผมชอบนะครับผมชอบตัวไหนให้เลือกตัวไหนนะครับผมรู้สึกว่าส่วนตัวแล้วไอ้กลิ่นบุปผชาติแล้วก็กลิ่นลีลาวดีอ่ะผมเฉยๆกับเขานะผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นมันก็มันก็หอมแต่ก็มันไม่ได้ชัดเจนนะครับผมแต่กลิ่นไม้หอมกับกลิ่นคลาสสิคคูลทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจมาก2กลิ่นนี้มีความหอมมีความดีมีความละมุนแล้วก็ ไม่รู้อะชอบอะครับผมส่วนตัวถ้าให้เลือกอะ4ตัวนี้ผมเลือก2ตัวนี้เลือกไม่ได้ครับผมเป็นคนสองใจอย่างเงี้ยเป็นนวันทองอย่างเงี้ยนั้นนะครับผมก็เลยชอบอันนี้ครับผมเนี่ยเราอยู่ในยุคที่แบบว่า ความเครียดมันสะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็การเงินมันไม่ได้หาง่ายกับคุณตามตรงนะครับผมดังนั้นผมว่าทุกคนมีความลำบากผมเองก็ลำบากหญิงเองก็มีความลำบากฮัลโหล อะไรนะ หญิงเองก็ลำบาก ติดไฟแดงเป็นยังไงโอ้ยรู้ได้ไงล่ะปิดถนนว่ะไม่รู้
What?
โอ้ไม่รู้ตอนนี้แล้วไม่รู้บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับงั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ช่องผมให้มันถึง1,000 คนสักทีทุกคนเหนื่อยมากเนี่ยพูดจนปากเปียกปากแฉะช่วยกันหน่อยนะครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายวาซัน โอเคทุกคนมันก็จะมีความเสียงกล้องนิดนึงนะครับผมแล้วก็วันนี้ตอนแรกว่าจะไม่เลยแต่ว่าก็อยากลองเพราะว่าด้วยความที่มันชื่อว่าคลาสสิกแล้วก็ cool นะครับผมมาลองดูว่าสบู่นกแก้วตัวนี้มันมีความ cool จริงหรือเปล่านะครับผมโอเคเรามาลองกันเลยครับ จะลองให้ดูนะคือกลิ่นอธิบายไปหมดแล้วจะดูว่ามัน cool จริงอย่างชื่อมันบอกหรือเปล่านะครับ1 2 3ปึ๊บ โอเคครับ ผมจะเปิดมาน้ำประมาณนี้นะทุกคนถ้าห้องน้ำมันมีความแบบจุดด่างๆสีม่วงๆไม่ต้องตกใจนะครับเวลาที่เราทำสีผมอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะต้องมีการใช้แชมพูซึ่งแชมพูนั้นครับจะเป็นแชมพูสีม่วงนะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่า มันเกี่ยวอะไรกัน <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวเลยบอกให้เฉยเผื่อเห็นแบบรอยสีม่วงๆในห้องน้ำนะครับผมโอเค สำหรับ สบู่นกแก้วอันนี้นะครับที่ชื่อว่าคลาสสิคคูลนะผมก็ได้รีวิวลักษณะของกลิ่นไปแล้วแต่อันเนี้ย พอมาใช้จริงๆนะครับกลิ่นมันจะมีความบางแล้วก็จางลงอย่างเห็นได้ชัดนะแล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้ก็คือถามว่ามันเย็นไหม มันเย็นขึ้นเล็กน้อยครับแต่ไม่ได้เย็นขนาดแบบคือมันจะมีแป้งเย็นตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอะซึ่งมีความเย็นแบบเย็นจับใจเลยอะแต่อันเนี้ยมันไม่รู้สึกว่าเย็นจนแสบผิวขนาดนั้นนะ แล้วพอโดนน้ำเข้าไปนะครับมันไม่รู้สึกเย็นขนาดนั้นนะดังนั้นนะครับผมเป็นความเย็นที่แบบ เป็นความเย็นมโนจิตอะ <laughs> แต่มันก็ได้กลิ่นที่มันมีความเย็นๆใสๆครับซึ่งที่คอผมเนี่ยจริงๆแล้วที่เห็นแดงๆอะผมเป็นคนที่แพ้ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมแพ้สบู่ทุกอย่างที่เป็นสูตรเย็นที่มีเมนทอลนะครับผมดังนั้นผมจะรีบล้างอันนี้มารีวิวให้ชมกันเฉยๆเนาะแล้วก็จะใช้ตัวอื่นเพราะว่าผมไม่สามารถใช้สบู่ที่เป็นสูตรเย็นได้นะครับโอเควันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ